สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Blessing House and Wow Action พาคุณผู้ชมมาที่นี่ค่ะ จังหวัดเชียงราย มาครั้งนี้เรา on tour มาเพื่อจะแสดงความยินดีกับสถาบันสถาบันหนึ่ง ชื่อว่าสถาบันบำบัดผู้ติดยาเสพติดบ้านปันรักนะคะ ซึ่งผู้รับใช้พระเจ้าได้มีโอกาสเปิดศูนย์ตรงนี้ เพื่อจะรองรับผู้ที่พักฟื้นนะผู้ที่อยากจะรับการรักษา รับการช่วยเหลือทางด้านโดยเฉพาะทางด้านจิตใจ และทางด้านการรักษาร่างกายนั้นเป็นเรื่องของยา เป็นเรื่องของคุณหมอนะผู้ที่มีความสามารถทางด้านวิชาชีพ แต่ทางด้านจิตวิญญาณจิตใจนี่สำคัญคุณผู้ชมคะพระวจนะของพระเจ้าพูดถึงเรื่องความกรุณา พระเจ้าบอกกับเราในพระธรรมมัทธิวบอกว่า บุคคลผู้ใดมีใจกรุณา ผู้นั้นจะได้รับความกรุณาตอบ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับท่านอาจารย์โดยผ่านทางพี่ฉัตรซึ่งอยู่จังหวัดระยอง ขอบคุณพระเจ้าพี่ฉัตรได้รู้จักกับรุ่ง รุ่งได้รู้จักกับท่าน 20 กว่าปีที่ผ่านมา และท่านนั่นแหละค่ะเป็นผู้ที่นำรุ่งไปเจอท่านดร.กำจรชวรัตน์พี่ฉัตรท่านนี้เป็นผู้ที่แนะนำและให้เบอร์โทรศัพท์ และในสุดลุงก็ประสานทางท่านดร.กำจร คุณพ่อกำจรที่เคยมาออกอากาศให้กับรายการ Blessing House และพี่ชัดนี่แหละค่ะที่มีโอกาสเลี้ยงดูเด็กกำพร้า เด็กที่ด้อยโอกาสเด็กพิการ ครั้งหนึ่งที่ลุงอยู่ชมรมองุ่นสด พี่ชัดก็ดูแลเด็กชื่อน้องรูธและตอนนี้เราขอบคุณพระเจ้าท่านก็ขยายงานอีก ให้เรามาดูผู้ที่บำบัดยาเสพติด ผู้ที่ต้องการการรักษาจากพระเจ้าและต้องการโอกาสทางสังคม ไม่ใช่แค่หายแล้วแล้วก็ไปทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ค่ะ ผู้ที่ต้องการโอกาสทางสังคม โอกาสอะไรอะโอกาสที่คุณทั้งหลายจะยิ้มให้เขา มอบงานที่ดีให้กับเขา ต้อนรับเขามีเมตตา มีความกรุณากับเขา เพราะว่าเจ้าหน้าบอกว่าบุคคลผู้ใดมีใจเมตตา มีใจกรุณา เขาจะได้รับตอบ เพราะใครจะตอบเรา พระเจ้าจะเป็นผู้ตอบ ตอบแบบไหน ตอบแบบการกระทำตอบในวาระที่สำคัญของแต่ละคน คุณผู้ชมคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศต่างๆ ในศูนย์บำบัด ในศูนย์การดูแลที่มีผู้รับใช้ของพระเจ้า และมีเด็กๆนะคะ น้องๆที่หายแล้ว บางคนหายแล้วแล้วกลับไปมีอาชีพการงานที่ดีขึ้น มารับใช้พระเจ้าต่อและรับใช้สังคมด้วย การเป็นคริสเตียนพระเจ้าไม่ให้เราแยกออกจากสังคมพี่น้อง การที่เราเป็นคริสเตียนเราจะไปอยู่ในโบสถ์ที่เป็นคริสเตียนใช่ เราต้องไปนมัสการพระเจ้าไปร่วมพันธกิจกับคริสตจักร แต่ที่สำคัญคือรักเพื่อนบ้านนั่นแหละ อันนี้สำคัญมากๆ นอกจากเรารักพระเจ้าละรักพี่น้องที่เป็นคริสเตียนคริสตชนด้วยกัน เราต้องรักพระเจ้า รักเพื่อนบ้านอื่นล่ะ คนอื่นๆล่ะ เรารักไหมล่ะ ดังนั้นคนเหล่านี้ล่ะค่ะ เขากลับไป สำแดงตัวว่าพระเจ้าเปลี่ยนเขายังไง และสถาบันต่างๆที่นำการบำบัดเขา โดยเฉพาะผู้ที่เป็นลูกของพระเจ้าศิษยาภิบาลผู้รับใช้พระเจ้ามาเปิด และให้ชีวิตในครอบครัวของท่านอยู่กับคนที่มีปัญหา ให้ชีวิตของท่านจริงๆ ทั้งชีวิตอยู่กับเด็กๆเหล่านี้ และให้โอกาสเขา คุณผู้ชมคะ ถ้าหากแม้นในบ้านของคุณผู้ชม มีใครคนหนึ่งต้องการกำลังใจ มีใครคนหนึ่งต้องการการบำบัดรักษา มีใครคนหนึ่งที่เขาต้องการโอกาสติดต่อเบอร์นี้เลยนะคะ พี่ฉัตรโอกาสนี้พี่ฉัตรสามารถจะให้คำแนะนำท่านได้ พี่น้องสามารถโทรศัพท์ไปคุยกับท่านได้ เราจะนำบรรยากาศต่างๆ ที่เรามาในวันนี้ และงานนี้โดยเฉพาะเราขอบคุณพระเจ้า และเชื่อว่าพระพรของพระเจ้า พระปัญญาของพระเจ้าจะอยู่กับเรา และมากกว่านั้น ขอโอกาสให้ความเมตตากรุณาของเราที่จะมอบให้กับคนในสังคมด้วย คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการทาง Blessing House and Wow Action ได้ในช่องทาง YouTube นะคะ ดูกิจกรรมทั้งหมดที่เรามาในวันนี้ เราจะนำผ่านหน้าจอ และที่สำคัญนะคะ เรายังต้องการแรงอธิษฐานสำหรับงานนี้ด้วย และไม่ใช่งานเดียวและก็ครั้งเดียวนะ เราจะมาอีก เราหวังใจและเราเชื่อว่าวันหนึ่ง พระเจ้าจะขยายงานนี้ให้ไปเกิด Blessing House ที่อื่นๆด้วย โดยเฉพาะ Blessing House ที่ระยองตามไปดูนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ จนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับในการออกกำลังกายนี้เพื่อ จุดประสงค์
การออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายได้รับการ ฟื้นฟูหรือว่าเป็นการวอร์มร่างกายสำหรับภารกิจในแต่ละวันในช่วงเช้าทุกวันครับ
อืม อืมครับอันนี้คือทุกวันเลยนะฮะครับ
ทำทุกเช้าครับ
ครับทุกเช้าเลยนะครับ
ครับผม
ในช่วงเวลาเช้าๆนะฮะ
ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นอีกช่วงหนึ่ง
อืม เย็นนี้จะมีการละเล่นอื่นไหมครับคือการกิจกรรมอย่างเช่นเตะตะกร้ออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็มีในกิจกรรมของเราก็มีอุปกรณ์การเล่นกีฬาให้
อ๋อเล่นกีฬานะ
ไม่ว่าจะเป็นเตะตะกร้อก็ดีแบดมินตันก็ดีมีฮะ
ครับ
มีอยู่ทุกวัน
ครับในส่วนของการดูแลเขาบอกว่าบำบัดยาเสพติดอย่างเงี้ยการออกกำลังกายนี่ก็ส่วนหนึ่งของเรียกว่าในหลักการของวิชาการอย่างนั้นนะฮะแล้วในการใช้ชีวิตที่อยู่ในนี้
ใช่ครับ
เป็นไงฮะสังคมของน้องๆที่อยู่กันด้วยกันเนี่ยฮะ
ก็อยู่ภายใต้การดูแลของเราก็ใช้ความรักของพระเจ้าในการดูแลพี่น้องแล้วก็ไม่ได้ใช้ยาในการบำบัดยาเพราะฉะนั้นการกิจกรรมก็คือส่วนมากก็แต่ระหว่างวันแล้วก็นอกจากจะทำความสะอาดบริเวณรอบบ้านก็มีการอ่านพระคัมภีร์การอธิษฐานและก็การแบ่งปันพระคัมภีร์ในแต่ละวัน
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์มีอะไรที่อยากจะ เสนอนำเสนอไปถึงพี่น้องอีกหลายๆคนที่มีปัญหาคล้ายกันในเรื่องนี้เรื่องของยาเสพติดเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้ครับมีอะไรที่อยากจะหนุนใจไปถึงพี่น้องที่นู่นครับ
ขอพระเจ้าเมตตากรุณาถ้าผู้ที่ได้ยินอยู่ว่าหรือมีญาติพี่น้องที่เข้าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ขอได้รับเกียรติจากท่านให้ได้ นึกถึง ญาติพี่น้องพ่อแม่เราก็ดีแล้วก็ มารับการบำบัดรักษาในบ้านปันรักได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอพระเจ้าเสริมกำลังอาจารย์และก็น้องๆทุกคนนะครับขอรับสันติสุขครับพระเจ้าอวยพรครับ
พระเจ้าอวยพรครับ